ทุกครั้งที่ฉีดยานะ สมมุติว่าเรายังไม่สั่งเนี่ยเราบอกว่ารถฉีดยาว่าอย่าพึ่งนะเรารอสั่งไอ้เอฟอสก่อนเดี๋ยวเอฟอสมาเราถึงจะฉีด
ครับ โอ้โฮ
เพราะฉีดยาแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินเยอะ
ฉีดไปแล้วมันเห็น โอ้โฮตัวนี้สำคัญโอ้โฮ
ตกสองหมื่นสองหมื่นน่ะครั้งหนึ่งสองหมื่น
ต่อรอบใช่ไหม
ใช่ต่อรอบละต่อแปลงนา
ครับ
ค่ายาด้วยค่าแรงตกสองหมื่น
โอ้โฮ
นะสองหมื่นถ้ายาถ้าเราไม่ใส่ไม่ใส่เอฟอสแล้วเราบอกว่าเหมือนกับมันประสิทธิภาพมันจะน้อยลงอะเห็นเห็นเห็นผลไว
ครับ
ไวมากแล้วก็ ตายนานคือแห้งนานอะนานมากเลยอะ
อ๋อ
โดยที่ว่าเดือนนึงเราธรรมดาเราไม่ฉีดเดียวนี่ฝ่าจะเก็บเกี่ยวนะฉีด
ครับ
ถ้าจะหนเดียวหนน้ำฝ่าหน่อยเดียวปลายๆเนี่ยอย่างเงี้ยอีกสักเที่ยวนึงพอแล้ว
ครับ ครับ
มองดูแล้วว่ามันมันดูดซึมได้ดีใบเบยแลมันเป็น
ครับ
มันจับใบนาน
ครับ
อะจะจับใบแล้วก็เขาบอกว่าหนูใหญ่ดูไอ้คนที่ไม่ฉีดยาบอกว่าให้ดูนะว่าต้นต้นน่ะเกลี้ยงป่ะเราก็แหวกแหวกดูเรามั่นใจว่ายาตัวนี้ต้องดีแน่นอน
ครับ อ๋อ
แล้วเนี่ยฉีดยาสามหนเอง
ครับ
นะการการเนี้ยเราว่ามันเป็นที่ตัวเอฟอสด้วยน่าเราเรา
ครับ อ๋อคือสัมผัสได้เลยว่ามัน่ได้ขนาดนี้ปกติแล้วคือมันไม่ได้ขนาดนี้
ใช ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ ครับ
เรามองดูนะว่าเอฟอสนะช่วยได้เยอะแต่เราพยายามบอกกับคนนะยิ่งคนไม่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 เข้าใจเราเนอะหรือว่าไม่ทำตามเราเราไม่ว่าเราให้เขามาเห็นผลเองว่าวันหน้าหนึ่งเออหนูใหญ่ได้ผลจริงๆเว้ย
ครับ ครับ อืม
แล้วเราทำอาชีพเกษตรกรเราไม่หลอกใครหรอก เรามารู้จักตอนท้ายตอนตอนเขามามาตอนท้ายนะแกมาทูเนี่ย
ครับ
เอฟอสมาก่อน
ครับ
เราถึงได้ใช้ใช้ตอนใกล้ใกล้รับรวงเอง
ครับ อ๋อ
ใช้ได้หนเดียวเอง
หนเดียวเอง
ใช่
ผลที่ได้เป็นอย่างงี้
ใช่ใช่
โอ้โฮ
หนเดียวเองที่เรารู้จักเพราะว่ามาที่หลัง
แต่ว่าเราฉีดได้ผล ฉีดแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
ผลขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก
ค่ะโอเคใช่ใช่แต่ถ้าต่อไปว่าจะใช้เรื่อยๆแหละ
โอเค
ว่าจะใช้ตัวแกมาทูควบคู่ไปด้วย
สุดยอด
เอฟอสและแกมาทูเยี่ยมจริงๆค่ะ